สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสกุลครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ่าสวัสดีนะช่วงบ่ายๆอยู่ที่ อำเภอเดชอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับผมหลังจากทีมงานเฮา ได้รื้อเวทีมาจากอำเภอนาตาลครับผมก็ มาจอดถึงอยู่นี่ครับ ประมาณบ่าย มาถึงบ่ายแล้วครับเที่ยงๆนะครับก็เริ่มตั้งเวทีนะครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ ไปประมาณนี้ครับทีมงานกำลังไปหากินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาอยู่ครับอ่า ครับ ตอนแรกที่มาเขาเขาบันโกดังอุบลไซน์ซาวกันเพราะว่าอยู่ไกลๆนะครับอยู่พิบูลนะครับ ห่างกันบ่ไกลปานใดครับก็รอเพิ่นชี้แจงว่าจะได้ ลงแถบ่งานหม้องนี้เนาะครับเนาะก็เออเอา ก็ได้ลงนะครับ ได้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหมือนวันนี้ครับนี่นะครับ ทีมงานสังกะสีทีมงานไฟ ไม่ขาไม่ขายกำลังลงพื้นที่ครับนา วิกนา มอมองข้างเขาเนาะครับเนาะข้างเขามาชมคอนเสิร์ตแสงทองฟินแลนด์นะครับใกล้อยู่เทศสมบูรณ์นะครับ อ่ะ ผู้ใดอยู่ไกลแถวอำเภอเดชมาเด้อครับเด้อในอำเภอ เมืองขางโลตัสนี่นะครับเดชอุดมพลาซ่านี่ครับ อ่านี่ครับทีมงานเฮา พักผ่อนกินเขาวนะครับ อยากให้เศร้าพักผ่อนกันจะข้าวครับลุยงานต่อ เออทีมงานเฮา ครับ ลานคอนเสิร์ตวันนี้กว้างขวางครับผม หมองน้ำหมองในไฟฟ้าสะดวกสบายครับร้านค้าร้านขายเพียบครับผมไปมาเที่ยวงานเบิดครับหมองอยู่หมองกินหมองเศร้ามีแห้ง <laughs> หมองเขาห้องน้ำห้องในครับ นะครับทีมงานเราก็ ลงไปได้หลายเติบแล้วครับแล้วก็พักผ่อนกินข้าวกินน้ำปูกินปลาแล้วครับพอพอกันกับประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปแล้วครับ ที่นี่ เดชอุดมครับผมอ่าเดชอุดมพลาซ่านะครับ ครับ โครงสร้างไก่ซิดสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างตู้ก็ส่วนหนึ่งก็สิลงตู้ครับส่วนหนึ่งก็สิ เป็นโครงหลังติดไฟติดฉากไว้ครับผมนี่ครับ ส่วนทีมงาน ตู้ห้องก็จังนั้นก็สิลงครับผม เอ่อบางส่วนก็ไปกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาเอาเก็บเอาแรง ก่อนสักพักแล้วก็ลุยต่อครับผมนะครับ นะครับมาเด้อครับเด้อใครอยู่ไกล อำเภอเดชครับผมหรืออยู่ในตัวเมืองอเดชก็มาชมมาเบิ่งกันได้ครับ ว่าจะเป็นพิบูลวารินกับไก่ๆครับ นี่ครับหลังจากเข้ามาเมื่อคืนนี้ครับโอ้เมื่อคืนนี้งานเจ้าภาพคนหลายนะครับอาจเครื่องเสียงจะมีปัญหาในนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยครับผม แต่เมื่อนี้เปลี่ยนแปลงนะครับเอาของใหม่มาเลยครับเปลี่ยนเอาของเก่าออกไป นะครับสายัณต์ ทองสวัสดิ์สื่อของใหม่มาให้เลยครับแวะไปเอาที่โกดังอุบลสายซาวครับ ว่าจะเป็นสเตทบ็อกสายแลนที่เดินไปหามิกครับผม ก็เปลี่ยนครับผม เอ่อธรรมดามันเด่น เอ่อเด่นมาหลายงานเด่นมาหลายปีมันก็ชำรุดมากนะครับเนาะ เปลี่ยนแปลงกันไป อ่านะครับขอบคุณทุกคนให้เป็นกำลังใจทีมงานเราครับ นี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่โดนอยู่นานมันก็ชำรุดเป็นธรรมดานะครับเป็นของธรรมดาของพวกนี้นะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดว่าอยากให้เป็นมีปัญหานะครับ คือเขาแก้ปัญหาได้ก็เดินต่อได้ครับผม หอดได้เปิดตีหนึ่งครับตำรวจให้เลิกตีหนึ่งว่า วงแสงทองวิไลแถมให้ตีสองเพิ่น มาให้ครับ ย่านเล็กหน่อยมันตีกันครับผม นะครับทีมงาน ส่วนทีมงานจัดกำลังหาหมองลงให้แม่ค้าแม่ขาย เอ่อนาวิกเนาะครับเนาะเป็นวันนี้เป็นเป็นงานปิดสังกะสีครับผมอ้อมสังกะสี บัตรเท่าไรก็ยังไม่รู้ครับประมาณร้อย สี่สิบห้าสิบเดี๋ยวมั้งแถวแถวอีสานเขาเนาะครับเนาะ อ่าทีมงานตู้ได้หรอบ่ มามามาโอ้ยเย็นมาเลยแล้วฟ้าวแล้วมันสิบ่ทันนี่นี่ บ่ายสามกว่าเลย โอ้นะครับทีมงานเราเพิ่งกินข้าวมาขอเวลาอีกสักนิดสักหน่อยเนาะครับเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ